นี่เราก็จะซอยผมไล่ปลายนิดๆนะ ไล่ปลายนิดๆให้เหมือนฟาร่าแล้วเราก็จะดัดกันนะคะทุกคน เนี่ยใส่ถุงเท้าดำหมดเลย
อืมฉันก็ต้องใส่
แต่หน้าก็เข้มดีนะ
ต้องใส่ถุงเท้า
เอาปลายปลายนิดเดียวก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน
แล้วไม่ดัดก่อนแล้วค่อยตัดเลย
ไม่ใช่เอาปลายออกนิดนึงนิดเดียวไง แล้วเดี๋ยวเวลาเวลาดัดเด็ดแล้วก็มาซอยกัน
อืม
เอาปลายให้มันกลมๆนิดนึง ปลายมันแหลมเกินมันก็ไม่สวยนะ
อืม
อืม
ลายเลยไม่เคยดัด
ดัดเอาหยิกๆเลยไม่ปลายนะ
อะไรหยิก
อืมเอาหยิกๆเลย
ไม่ต้องหยิกเกินมันก็ไม่หยิกกับผมฉันนะ
ป้าเนี่ยมันจะมากลัวเลยพอกลัวทีไรแล้วก็มันก็ไม่หยิกผมหยิกยาก
ไม่หยิกไม่หยิกหรอกอืมผมหยิกยากมาก
ไอ้นั่นน่ะมันจะหยิกง่ายเลยลูกสาวเพราะว่าเขาดัดประจำแล้วเนาะ
อ๋อไอ้ ไอ้หน่อยเขาหยิกง่าย
เขาคือน้องมาดัดประจำแล้วไง
อืม
อันนี้ก็เปิดเต็มที่แล้ว
เดี๋ยวเขาจะมาแล้ว
ห่างหายไปนานหยุดไปนานเลยช่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะมาแล้วเอาดูขึ้นเวรอยู่
เนาะอืม แล้วเขาก็ไม่ทำที่อื่นเลยนะรู้ใจกัน
ไม่ไม่ไม่รอแกอยู่นี่แหละ
รู้ใจกันด้วย
ก็เขาไปดัดที่อื่นแล้วมันไม่หยิกมันไม่เป็นอะไรเลย
เออ อืม ใช่
เหมือนของฉันอะตรงๆเนี้ยดัดยาก
อืมเดี๋ยวจะจัดการให้ของป้า
ไม่เป็นไรฉันแค่ให้มันปลายมันมอง
ป้าเดี๋ยวเอาเอาลอนลอนกลางแต่ม้วนเยอะ ให้มันดู ให้มันดูมีลอนอะเอาไปขึ้นคลื่นนะ เราก็จะมาดัด ตอนนี้หนูก็ ไปโน่นกินข้าววันละมื้อเองมันกินไม่ค่อยลงมันร้อนไงไปเฝ้าความ
โอ้โหไม่ว่าอยู่ตรงไหนมันก็ร้อนทั้งนั้นแหละ
ป้าหนูหนูไปอยู่กลางแดดเลยทำให้หนูเลยก็
ให้เขากินแล้ว
อืมอันนี้เราก็จะมาม้วนกันนะคะคน
ลองลอง นี่ตัดเด็กเท่าไหร่นะ
เด็กอะไร
เด็กเล็กเด็กนักเรียนอะ
เด็กเด็กนักเรียนก็ สามสิบ
เหรอเออ นี่
สามสิบสี่สิบก็ดูว่าลองทรงหรืออะไรอะไรเงี้ย
ก็มันก็ตัดรองทรงเด็กส่งรองทรงนักเรียนนั่นแหละ
เออลองทรงอ่ะไม่ยากเลยไข
โอ้โห
โอเค
มันมันไปตัดไอ้นี่กันเคยอะบอดักแย้งอะร้านอะไร
อ๋อไอ้ส้มเหรอไอ้ส้มก็ได้
เออนั่นแหละตัดมาตั้งแต่เล็กแล้ว
ไอ้ส้มก็ตัดผมผู้ชายอยู่แล้วไง
มันตัดเร็ว
อืมแต่ผมผู้หญิงเขา
ไม่ไม่ไม่เนี่ยหรอกอืมอื
ไม่ค่อยถนัด อืมเขาถนัดผมผู้ชายผู้ชายตัดหล่อมากโอเคนี่เราก็มาม้วนกันนะคะ
ม เออ
นี่พอม้วนเสร็จแล้วก็นั่นกระชับรอนนิดนึง ทำไมกระชับรอนแล้วจะหยิกยากเพราะผมคนไทยอ่ะ เออผมหยิกยาก
ไม่ใช่ผมฝรั่งไง
ไม่ใช่ฝรั่งคนไทยเลยตัวดี
อืมคนไทยผมหยิกยากเป็นเลย
ผมหยิกยากจริงเป็นไรมั้ง
เนี่ยเนี่ยมันหยิกยากมากเลยเนี่ย
อืม อันนี้เราก็มาม้วนนะม้วนแกนนอนนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ดัดออกมาจะสวยยังไงเราใช้แกนกลางนะแกนขาว นี่เราม้วนปลายหมดเลยนะเราจะไม่ปล่อยปลายเลยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวรอนไม่สวย แล้วเวลานั้นกระชับรอนการกระชับรอนไม่ใช่ทำให้ผมขาดนะคะเพราะเราจะทับทับรอนให้รอนมันแน่นเราไม่ได้ดึงแบบเอาแบบขาดนะฮะอืม ว่ามันจะนี่กรอบหรืออะไรไม่ใช่นะฮะ เราถ้าเราไม่ถนัดก็ใช้กระดาษสองแผ่นอย่างนี้ เราให้เกลี่ยผมให้ให้นี่นะ ให้กระจายบางๆ อย่าให้มันเป็นก้อนเป็นก้อนแล้วมันจะไม่สวยนี่เราก็ม้วนหมดเลยนะปลาย ไม่ต้องทิ้งปลายเลย เราจะทำให้ลอนสวย ถ้าเกิดเป็นวัยรุ่นเนี่ย เราจะดัด ไม่ให้สั้นเราคือเราจะทิ้งปลายนิดนึงนะฮะ
อันนี้มันวัยชรา
อันนี้ แห <laughs> มวัยวัยกำลังอึบอับรุ่นเนี้ย <laughs> อันนี้ก็โอเค อันนี้เราก็ม้วนงี้ทั้งหมดเลยนะ เออเริ่มเริ่มเฟิร์ม <laughs> นี่
ไม่มีใครลืมชื่อนี้นะ
เออใช่ ไปก็สนุก
ตายแล้ว
อันนี้เราก็ม้วนข้างนี้กันนะคะ คุณป้านี่ก็อาจจะหกสิบกว่าแต่ก็ยังสวยปิ๊งเลย แหมลายนี่เด้งตลอด
เออแต่
อืมอันนี้เราก็มาม้วนงี้นะฮะ เราก็ดึงมาสุดๆเลยนะน้องนะ ดึงมาสุดเลย สุดเราก็ม้วน ทำผมมายี่สิบห้าปีแล้วค่ะ ยังไม่เคยมีลูกค้ามาด่าหรือมาติมาชมนะ ผมก็ไม่เสียด้วยนะคะ
มีแต่ชมไม่มีได้ตี
มีแต่ชมค่ะ อ่า มีอะไรก็คอมเมนต์มานะคะ จัดให้ค่ะ
โอ้เอาเอาเอานะเอาสมอไออบตเรากับ
ทำไม
ผู้ใหญ่เราอะ
อ้างเราของหนูส่วนมากจะไม่เสียหรอกนะ อืม เนี่ยตัวนี้ดีมากๆ เพราะเราเมื่อกี้เราใส่ทรีทเมนต์ตรงปลายให้มันดูมันนุ่มแล้วนี้เราก็จะมาหยอดน้ำยานะว่าดัดของนี่รอน สามร้อยนะคะสามร้อยก็สวยได้ค่ะร้านนี้ คิดไม่แพง ร้านยาใจคนจนสนใจก็มาดัดกันได้นะคะ เดี๋ยวมาดูหลอนกันค่ะหลอนสวยนะคะ
ยาใจคนจน
อืม
ร้านไม้พิลมพร อืม ยาใจคนจน
ร้านยาใจคนจนอืม อันนี้ดูค่ะ หยอดให้มันถึงไอ้นี่ไปเลย ให้มันถึงเนื้อนะ ตัวนี้จะดีมาก เหม็นทุกตัวแต่มันจะไม่ฉุนแรงเท่าไหร่ มันไม่มีคำว่าหอม อันนี้จะเสร็จแล้วเราก็จะทิ้งไว้ น่าจะสองชั่วโมงได้ไหมชั่วโมงครึ่ง ชั่วโมงครึ่งหรือสองเดี๋ยวชั่วโมงครึ่งเรามาดูกันก่อนเพราะผมป้าหยิกยากนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะห่อเก็บกัน นี่ก็ได้เวลาแล้ว
ทำไมมึงมึงพูดบอกเรื่องป้าวะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไม่หมายความว่ากูสนิทด้วยเหรอ
อืม
ฮะเพื่อ
ฮะ ฮะ
ทำไมมึงต้องพูดบอกเรื่อง
โอ้นี่หลอดดีอะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมาละ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งอันนี้ก็ใช้ได้นะคะ เด้งแล้วเนี่ย เป็นตัวเอสแล้ว เดี๋ยวเราก็โกกกันนะคะ
เฮ้ย
ตัวนี้ดีกว่าป้า ชั่วโมงกว่า อันนี้เราก็โกกกันนะคะ โกกแล้วเดี๋ยวเราก็ รอเวลาสิบห้านาทีแล้วเราก็จะมาล้างกัน
คุณคุณกลัวโทรศัพท์ไปไว้ที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
โอ้โหเบื่อจริง นี่แล้วก็รุ่นเราอ่ะเป็นรุ่นขี้ลืมนะ
เออ
บอกก่อนเลย
ก็ไม่ลืมนี่ช่างดิ
บางทีเดินเข้าไปในครัวเดินมาทำอะไรต้องไปนั่งต้นใหม่
เออ
จริงไหม
จริง
จริง
เป็นเหมือนกันหมด
ทีเข้ามาเข้ามาว่าจะหยิบอ้าวตายห้ากูจะมาเอาอะไรวะเนี่ย
เออต้องไปต้องไปคิดใหม่
กิจวัตรกิจวัตรที่ลืมบ่อยโทรศัพท์กับแว่นตา
อืม
โอ้โหวันนั้นตะเบิ้มก็ห้าพวงกุญแจแม่มึงเอาพวงกุญแจไปไว้ไหนโอ้มีการสะบัดใส่เขาอีกแล้วนะอุ้ยเฮ้ยไอ้นี่ได้อัดอีกไหม
อืม อืมอ่ะ
เอ้าเออ
เดี๋ยวปิดก่อนอันนี้โอเคเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้สิบห้านาทีนะฮะ เดี๋ยวเราก็มาล้างหลอดสวยเนี่ย ดูรอนกัน แหมกิ้งทั้งวัน เราแกะรอนกันแล้วนะ
ฮัลโหล ว่า เออโป้เธอเอาเบอร์ให้แล้วแหละเอาเบอร์ช่างให้แล้ว
โหหลอดสวยมากเลย
เดี๋ยวเวลาเสร็จแล้วก็ ก็จะมา
วันไหนก็ได้มาว่างก็มาวันนั้นแหละ
เออเดี๋ยวช่างก็บอกว่างวันไหนก็มาวันนั้นแหละเออเออ อืม
เสียงเหมือนหนูเลยเสียงห้าวๆอืม
อืมโอ้อีนี่ก็ทอมนะ ไอ้นั่นน่ะ มีคนมาชอบอยู่คนหนึ่งเออยังเป็นลูก บอยบอยมันมึงดุอย่างนี้นะ แต่ช่างมันไปได้แล้วเขานั่งเราต้องดุไว้ก่อน
เออ เสียงห้าวๆโอ้ยรอนสวยอะป้านี่
อืมต้องดุมันไว้ก่อน อืม เออเออหล่นถ้ามันไม่คลี่ก็ดีแหละเนี่ย
อืมอืม เออเฮ้ยตอนนี้มันไอ้นี่ล็อกดีไง
อืม
เพราะป้ามีเชื้ออยู่แล้วไงป้าแต่ป้าก็เหมือนอย่างที่หนูบอกอะคือ เวลาสระเสร็จก็ขยำขยำเนี่ยบีบหน่อย รอนจะได้สวยตลอด
ฉันต้องการฉันต้องการเวลาเก็บเก็บให้มันอยู่ไงไม่งั้นมันเก็บไม่อยู่อยู่เพราะมันลื่น
อืมผมมันลื่นไงโห
อืม
เห็นไหมคะ รอนสวยมากเลยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวพี่ก่อนโอ้โห อืมรอนสวยมากเลยเดี๋ยวเราจะไปล้างกันนี้นะล้างสระเสร็จก็ให้บีบเนี้ยลูกค้าเอาค่ะไปล้างกันเดี๋ยวเราก็มาเซ็ตกัน ปิดไว้ก่อน
สอบราชการเดี๋ยวก็ไม่ถ้ามันไม่ได้จริงให้มันเรียนต่อโทไปเลย
อืม อืมอันนี้ก็ ใส่น้ำมันไปบีบแล้วก็เป่าแห้งๆนิดมันหมาดเช็ดมันหมาดไปให้ เอาเอาเป็นวิตามินนะใส่ เราไม่ต้องไปใส่นั่นหรอกให้มันเหนียวหรือเปล่า
ไม่เอาไม่ชอบ
ใส่วิตามินบำรุง ไดข้างหน้านิดนึง ใช่ไหม
ไม่ต้องได้เป่าให้มันมากๆกันแล้วไม่ต้องดัด
หมาดนิดนึงหมาดโคนผมพอเพราะว่าเดี๋ยวผมปลายผมแห้งหมดเดี๋ยวเราก็ดูดหน่อยตอนนี้ก็เสร็จแล้วมั้ง เห็นไหมฮะหลอดสวยนะฮะนี่ เห็นไหมหลอดสวยมากเลยนี่ แกนแกนกลางนะฮะ อืมผมหยิกยาก เราก็ต้องกระชับรอนอย่างนั้นไง เราก็ดูดให้หมาดนิดนึง อะไรมาส่งอีกไหม <laughs> เห็นไหมคะ สวยเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ทำให้ผมเยอะหน่อย โอเค พอดีเลย อันนี้หน่อย ถูกใจเปล่า ให้ดูผมเยอะหน่อย โอเค เนี่ยรอนกำลังดี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ คอมเมนต์มามีอะไรก็ขอได้นะคะ บ๊ายบาย